ท่านตัวแทนจากสำนักงานพุทธศาสนาจากการท่องเที่ยวนะจากเทศบาลเมืองหนองคายของเราเองซึ่งเป็นหน่วยงานหลักนะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่เราลูกหลานเมืองหนองคายได้มีโอกาสได้ มาร่วมทำบุญกันในส่วนนี้พ่อพราหมณ์พิเชษโสภาเวศนะครับพร้อมยังครับ
เชิญเชิญเชิญ
ครับผมเราต้องการที่จะ สร้างความมั่นใจสร้างความอบอุ่น สร้างความก้าวหน้าเราขออนุญาตลงท้ายด้วยเลข9นะครับซึ่งเวลาคงไม่นานครับท่านผู้ว่าครับ อีกไม่นานนะครับ ก็ขอบคุณในฐานะตัวแทนของเมืองหนองคายของเรา นะครับในฐานะตัวแทนของลูกหลานหลวงพ่อพระไสย นะครับที่จะได้ช่วยกันสืบสานประเพณีอันดีงาม ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของชุมชน ของคุ้มนะครับนี่ตั้งใจมากเลยครับนี่ตั้งใจมากนะครับคุณแม่ตื่นตีไหนครับเนี่ย ตีสี่ ตีหนึ่ง ตีหนึ่งแต่งหน้าสักวัน อย่างบ่งามเนาะ <laughs> เขียนคิ้วด้วยนะคุณแม่อายุกี่ปีแล้วครับตอนนี้76 ปีโอ้โหสุดยอดครับนางรำของเรานะครับนี่ในขนาดเบาๆนะครับนี่นางรำอายุ76นะตื่นตีสี่เพื่อแต่งตัวมางานนี้โดยเฉพาะสุดยอด59ลงท้ายด้วย59อีกวัน4 นาทีโอเค ครับผมก็ถือว่า ใช่ใช่ครับก็ถือว่าเป็นความงดงามนะครับที่ สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมือง นะ แต่ก่อนตำแหน่งของท่านผู้ว่าก็คือหัวเมืองนะดูแลส่วนของ ดูแลในส่วนของราชการส่วนภูมิภาคเรามีการจัดตั้งหัวเมืองตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับโดยพระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับท่านได้ตั้งมณฑลเทศาภิบาลแล้วก็ตั้งเมืองหนองคายนะครับโดยเทศาภิบาลก็ถือว่าเป็นพญา เป็นพญาเป็นเจ้าพญาในสมัยก่อนนะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าเมืองหนองคายของเรานั่งอยู่ที่ตรงนี้แล้ว นะต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ครับเหลือเวลาอีกประมาณ3 นาทีนะครับ เรากำลังรอเวลาเพื่อความเป็นสิริมงคล นะครับ เพื่อความผุนผลของเมืองหนองคาย นะครับ เป็นความตั้งใจของเทศบาลเมืองหนองคาย โดยท่านอุรยศเอียสกุล ท่านรองนายก หัวหน้าส่วนการงานทุกท่านครับจัดเตรียมพื้นที่ตรงนี้เพื่อที่จะให้เกิด ความผูกพัน ความเป็นพลัง นะครับ แล้วก็วันนี้ เรามีทั้งท่านผู้ว่า เรามีทั้งท่านสส เรามีทั้งฝ่ายควบคุมดูแลในส่วนของความปลอดภัย ท่านผู้บังคับการ นะครับ แล้วก็ท่านผู้กำกับ นะก็ดูแลในส่วนของพื้นที่ท่านนายอำเภอด้วย นะคุณนายของท่านรองผู้ว่า นะครับ หัวหน้าส่วนการงานของจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นส่วนของวัฒนธรรมจังหวัดตัวขับเคลื่อนงานประเพณีต่างๆนะครับ หรือว่าส่วนของพุทธศาสนา นะครับ เรามีนอกจากเราจะมีวัดโพชัยพระอารามหลวงโดยหลวงพ่อพระไสย พระคู่บ้านคู่เมืองของเราชาวจังหวัดหนองคายแล้วเรายังมีพระธาตุล่าหนอง นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราสามารถที่จะ พูดได้เต็มปากว่าเมืองหนองคายของเราไม่เป็นสองรองใคร เทศบาลเมืองหนองคายโดยท่านอุรยศเอียสกุลตั้งใจอย่างยิ่งครับ รวมทั้งพี่น้องมีการบอกกล่าวไปถึงพี่น้อง นะครับ ในส่วนของ คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นเสาหลักของบ้านเมืองเรา นะครับ สมาคมส่งเสริมศาสนาและวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายมาเยอะไหม มาเยอะนะครับ มาเยอะสุดยอดขอบพระคุณไปอย่างสูงครับ ปีหน้ามาใหม่นะครับ ปีหน้ามาใหม่นะครับ จองตัวไว้เลยนะครับ แต่ไม่ต้องตื่นตี 4ก็ได้ <laughs> นะครับเป็นความงดงามนะครับของผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองหนองคายของเรา นอกจากจะเป็นส่วนการงานแล้วเราก็จะมีพี่น้องพ่อค้าประชาชนที่ต้องเดินไปด้วยกัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของโรงเรียนนะครับ วันนี้รับเกียรติจากโรงเรียนเทศบาล1นางรำ150 ท่านนะครับ ใกล้ถึงเวลานะครับ อีกประมาณ1 นาทีนะครับ อีกประมาณ1 นาทีนะครับ อาจจะได้กราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี นะครับ เพื่อจุดเทียนชัย นะครับ เพื่อจุดเทียนชัย1ท่าน1เดียว นะเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็เสาหลักของเมืองหนองคายของเรานะครับพระพราหมณ์ว่าไงครับ โอเคนะครับ ถึงเวลาที่สำคัญที่พวกเราชาวเมืองหนองคายจะร่วมกันร่วมจิตร่วมใจส่งจิตส่งใจ เพื่อพิธีบวงสรวงองค์พระธาตุล่านหนองของเราชาวจังหวัดหนองคายนะครับณโอกาสนี้ครับขออนุญาตกับเรียนเชิญ ท่านที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของเมืองหนองคายของเราท่านราชันซุ่นหัวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายของเราได้จุด เทียนชัยนะเพื่อความเป็นมงคลของเมืองหนองคายของเราขออนุญาตกลับเรียนเชิญครับผมกลับเรียนเชิญครับ ลั่นฆ้อง3ครั้งนะครับในการเป่าหลังจากที่เราเป่าสังนะครับ น้องบิ๊กดูด้วย ลั่นฆ้องนะครับฝ่ายฆ้อง ครับเป็นการเป่าประกาศนะครับให้เทวดาได้ยินให้พระอินทร์ได้ชื่นชมให้พระพรหมได้อนุโมทนาสาธุ นะครับกับการทำกุศลครั้งนี้ของพวกเราชาวจังหวัดหนองคายครับ ครับขออนุญาต